จังหวัดลพบุรีเปิดโฉมเสน่ห์ตลาดลาวเวียงบ้านป่าตาลอิ่มท้องอิ่มใจไปกับชุมชนครั้งแรกนำผลิตภัณฑ์พื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นออกสู่ตลาดสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชน วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกา ที่หน้าอาคารโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ ห้าสิบ ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี นายประยูร สิริวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานโฉมเสน่ห์ตลาดลาวเวียงบ้านป่าตาล ในคอนเซ็ปต์อิ่มท้องอิ่มใจไปกับชุมชน โดยมีนายพิษณุ ประภาธนานันท์ ปลัดจังหวัดลพบุรี นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล รองศาสตราจารย์ ดร.มยุรี รัตนเสริมพงศ์ คหบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นางสาวชุติมาพรหมรักษา ผู้อำนวยการโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ ห้าสิบ หัวหน้าส่วนราชการคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชน กลุ่มสมาชิกศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาล และประชาชนชาวตำบลป่าตาลเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ซึ่งก่อนเริ่มพิธีเปิดงาน นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล เป็นผู้กล่าวต้อนรับประธานในพิธีและคณะผู้เข้าร่วมพิธีอย่างเป็นทางการ โดยก่อนพิธีเปิดประธานในพิธีได้นำผู้เข้าร่วมงานยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที ต่อจากนั้นเป็นการแสดงรำโทนด้านหน้าเวทีของนักเรียนโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ ห้าสิบ และการแสดงวิถีชีวิตของชาวลาวเวียงบ้านป่าตาลอีกหนึ่งชุดการแสดงเพื่อเป็นสีสันของการจัดงานในครั้งนี้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นนทรัตน์บำรุงเกียรติรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นผู้กล่าวรายงานการจัดโครงการตลาดลาวเวียงบ้านป่าตาลอิ่มท้องอิ่มใจไปกับชุมชน ซึ่งได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากหน่วยบริการและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่หรือบกทสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวชภายใต้ชื่อโครงการการสร้างมูลค่าจากฐานรากทุนทรัพยากรวัฒนธรรมลาวเวียงผ่านการสร้างเทศกาลวัฒนธรรมและตลาดวัฒนธรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนและสำนึกท้องถิ่นโดยการมีส่วนร่วมของประชาคมวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีซึ่งในการเปิดตลาดในครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกมีร้านค้าของชุมชนเข้าร่วมตลาด สิบเจ็ด ร้านประกอบด้วยละมุดหวานกรอบ หนึ่งร้อย ปีที่ขึ้นชื่อของตำบลป่าตาลข้าวห่อใบบัวหอยเชอรี่ต้มปลาส้มฟักปลาร้าทอดขนมต้มห่อหมกหน่อไม้ผ้าย้อมแปลงจากกลุ่มชาติพันธุ์ลาวเวียงบ้านป่าตาล ผ้าย้อมคามของนักเรียนและอื่นๆอีกมากมายการสาธิตทำว่าวม้าก้านกล้วยเพื่อให้มีศักยภาพในการแข่งขันสามารถพึ่งพาตนเองได้และกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนโดยมีปฏิทินการดำเนินงานจัดตลาดลาวเวียงบ้านป่าตาลดังนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ควบคู่ไปกับตลาดนัดชุมชนตำบลป่าตาล และในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นพิธีเปิดเทศกาลโคมลมครั้งที่สอง ณ บริเวณเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธานในพิธีได้กล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นในการขับเคลื่อนการสร้างนวัตกรรม และมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชนทั้งสี่ด้านอันได้แก่ เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการศึกษา และได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างมูลค่าจากฐานทุนทรัพยากรวัฒนธรรมชุมชน พัฒนานวัตกรชุมชน และผู้ประกอบการชุมชนผ่านเครือข่ายมหาวิทยาลัย และภาคประชาคมในพื้นที่จึงได้มีการจัดงานในวันนี้ขึ้นครับนำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการสวัสดีครับ